การนะครับ เราเปิดรายการมาแจ่มเลยเพื่อนนะครับครับขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ รายการแจ่มเลยเพื่อนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ กับผมนะครับกับผมจะ นำรถยนต์นะครับ มือสองนะครับ ราคาถูกแน่นอนนะครับ ผ่อนสบายๆครับ เดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ นี่เป็นมิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชิแอททราจนะครับ สีดำนะครับ เครื่องยนต์ 1.2 นะครับ เครื่องยนต์ 1.2 เบนซินนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 1.2 GLX นะ คันนี้รอบคันนะครับ คันนี้ตัวท็อปเลยนะครับ พี่ๆทุกท่าน แล้วผมจะพามา เอ้ย แล้วผมจะไปดู เอ้ย ไม่ใช่ครับ แล้วผมจะมาบอกมาเล่านะครับ มาเสนอนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 185,000 บาทเท่านั้นนะ นี่เป็นไงผ่อนสบายๆครับ เดือนละ 3,000 กว่าบาท แล้วพี่คิดดูนะครับ พี่คิดดูว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ผมเปิดให้ดูหน้าเครื่องนะ ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ข้างหน้าเครื่องนะครับ พี่ๆ นี่เห็นไหมหน้าเครื่องนะครับ คันนี้นะพี่ไม่เคยชนหนัก แล้วก็ไม่เคยจมน้ำแต่อย่างใดนะพี่ๆทุกท่านนะครับ
Wow.
เดี๋ยวเราพาไปชมนะ เดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมจะพาไปชม นี่ดูข้างหน้าเครื่องนะครับ คันนี้ไมล์เพียง70,000กว่าเท่านั้นนะครับ นี่ดูรอบคันนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ ยางใหม่แล้วก็แม็กใหม่นะครับ
Wow.
เรา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ดูชมนะครับ ข้างหน้ากระจังหน้านะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ รับประกันแน่นอนครับ ไม่เคยมีชนนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี 2018 นะครับ ที่ยังดูใหม่มากครับ รถไม่กี่ปีนะครับ ก็ยังดูใหม่เหมือนเดิมนะ พี่ๆนี่พาไปดูกัน เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูกันว่ารถคันนี้นะครับ มีออปชันอะไรเป็นพิเศษบ้าง
Wow.
นี่นะครับพี่ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.2 นะครับ นี่ดูข้างหน้าก่อนนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะพี่ๆ นี่แล้วก็ยางนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางปี 2020 นะครับ ดูหน้ายางก่อนนะครับ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะครับพี่ๆทุกท่าน โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับ ค่าบริการ ฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับ นาน 1 ปี ค่าประกันภัยป2บวกนะครับ แล้วเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีทันทีนะ พี่ๆทุกท่านนะ เดี๋ยวเราไปชมกันภายในว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ ไม่ว่าจะเป็น กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับนี่เห็นไหม ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็ กระจกข้างนะครับพี่ กระจกข้างนะ โอ้โหสวยงามมากพวงมาลัยนะครับ multifunction มีให้แล้วนะครับพร้อมแอร์แบ็กอย่างหรูหรานะครับนี่เห็นไหม เป็นเกียร์ออโต้นะหน้าจอ touch screen นะครับพี่ หน้าจอ touch screen เห็นไหมดูภายในก่อน ดูภายในก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดตอนแบบว่าตอนเปิดเครื่องให้ดูนะ เรามีตอนสตาร์ทให้ดูด้วยนี่ดูภายในซะก่อนเป็นเบาะผ้านะภายในสีดำนะพี่ เบาะผ้า คันนี้ ดูดีครับมีสไตล์มากนะครับคันนี้ดู ข้างล่างนะครับ ดูเงางามมากไม่มีรอยอะไรดูตะเข็บนะครับตะเข็บยังตรงอยู่พี่เป็นไง ดู โอ้โหลักษณะดีมากคันนี้นะครับคันนี้เหมาะสำหรับขับรถในเมืองนะครับไปพนักงานออฟฟิศหรือว่า เดินทางนะครับในเมืองรถติดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับพี่เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันก่อน ถ้าชอบนะครับชอบก็จัดนะครับพี่ทางจะประหยัดทำไมนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดูภายในด้านหลังนะครับดูดีมากด้านนี้ มีที่วางแก้วด้วยนะมีที่วางแก้วด้วยเห็นไหมเห็นไหม มันสะท้อนเงานิดนึง ที่วางแก้วนะครับเห็นไหมออปชั่นดูดีมาก มิตซูบิชิแอททราจนะครับปี 2018 นะครับเครื่องยนต์ 1.2 นะ คันนี้นะครับ ดูดีนะครับดูดีมาก ยังใหม่อยู่เลยนะครับรถคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ที่นี่นะครับที่นี่เราจะไม่ยอมให้ใครขายถูกกับเราแน่นอนครับ เห็นไหมพี่ๆทุกท่าน เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม รถทุกคันที่นี่นะครับรถทุกคันที่รถบ้านสมชายนะครับผ่านการอบโอโซนนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับทุกขั้นตอนนะครับมีนะครับการ QC นะครับเป็นอย่างดีนะพี่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ รายการแจ่มเลยเพื่อนและเรามาเจอกันนะครับพี่ๆวันนี้นะครับรายการใหม่นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ